สวัสดีครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กสไตล์หรูหราแต่บางเบานะครับ เอามาฝากกันในรุ่น HP ENVY X สามหกศูนย์ ครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจไปติดตามชมกันเลยครับสำหรับโน้ตบุ๊ก HP ENVY X สามหกศูนย์ รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วเท่านั้นเอง แต่เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ และเป็น panel แบบ ไอ พี เอส จึงให้ความคมชัดสูงครับ รวมไปถึงนะฮะหน้าจอยังเป็นแบบทัชสกรีนอีกด้วยทำให้สามารถใช้งานในโหมดต่างๆได้ครับผม คีย์บอร์ดเป็นแบบ chiclet ครับ เป็นปุ่มขนาดใหญ่พิมพ์ได้อย่างแม่นยำแน่นอน พอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type C Micro เอส ดี Card Reader และ Audio Jack ครับ มีมาครบอยู่บนโน้ตบุ๊กครับ น้ำหนักตัวประมาณแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมขุมพลังที่แรงมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู ครับ ตัวนี้มาพร้อมความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ และเพิ่มไปได้ถึง สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียว กราฟิกนะครับเป็น Radeon อาร์ เอ็กซ์ Vega สิบ ครับ และก็หน้าจอเป็นแบบ สิบสามจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ แถมยังทัชสกรีนได้อีกด้วย แรม ดี ดี อาร์ สี่ แปด กิกะไบต์ ครับ เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ โอ เอส นะครับ เป็น Windows สิบ ครับ และการรับประกันอีก สอง ปีครับ โน้ตบุ๊ก HP ENVY X สามหกศูนย์ รุ่นนี้นะครับ คงต้องบอกว่าใช้แบบอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าเขาเป็น Convertible Notebook นั่นเองนะครับ สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้หลากหลายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนะครับ โหมดเต็นท์นะครับ โหมด Reverse Tablet และโหมดการใช้งานโน้ตบุ๊กปกตินั่นเองนะครับ การใช้งานทั่วๆไปสามารถทำได้สบายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์พื้นฐาน Word Excel PowerPoint และการท่องอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังรองรับการตกแต่งภาพแบบง่ายๆบนโปรแกรมพื้นฐานที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ รวมไปถึงนะฮะการดูหนังฟังเพลงวิดีโอสตรีมมิ่งผ่านทาง YouTube เป็นต้นนั่นเองครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กนะครับขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงหรือการทำงานนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับโน้ตบุ๊กยังปรับการทำงานนะครับในโหมดต่างๆได้อีก สี่ โหมดอีกด้วยครับด้วยหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับเป็นแบบ Full เอช ดี ไอ พี เอส ด้วยจึงให้มุมมองที่กว้างนะครับและสีสันสดใสเลยทีเดียวและด้วยพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลที่ทาง เอช พี นะครับเขาใส่เป็น เอส เอส ดี แบบ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มาเลยทีเดียวทำให้คุณสามารถติดตั้งโปรแกรม Windows และเกมต่างๆได้อย่างเพียงพอเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับการรับประกันอีก สอง ปีเต็มแบบออนไซต์นะครับคุณจึงอุ่นใจได้ในการใช้งานครับ